ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษด้วยความยินดียิ่ง การประเมินด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ตัวบ่งชี้ที่หนึ่ง การมีวินัย นายสมภาร แน่นอุดรมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม เป็นแบบอย่างให้บุคคลอื่น ประพฤติปฏิบัติตนในการดำรงชีวิต มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับทางราชการ โดยไม่คำนึงถึงว่าเป็นเวลาราชการหรือนอกเวลาราชการ ตัวบ่งชี้ที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความวิริยะอุตสาหะ ขยัน อดทนต่อหน้าที่ในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา อุทิศตน เสียสละเวลา และมีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ จนเกิดผลสัมฤทธิ์ของงานที่เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนและผู้รับบริการ กำกับติดตามและปฏิบัติหน้าที่ราชการที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความรู้ความสามารถที่มีอยู่ ตลอดจนพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และชำนาญในการปฏิบัติงาน ปรับกระบวนการทำงานให้ทันสมัย ทันเหตุการณ์ ตัวบ่งชี้ที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี สอดคล้องกับการปฏิบัติงาน วัฒนธรรม และประเพณีอันดีงาม รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตนเอง รู้จักประมาณ รู้จักกาละ รู้จักชุมชน และรู้จักบุคคล การปฏิบัติงานทุกครั้งจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ยึดหลักธรรมตามหลักพระพุทธศาสนา เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต และเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด และไม่เคยเกี่ยวข้องกับอบายมุขใดๆ ตัวบ่งชี้ที่สี่ ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนและเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ ในสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมการเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ร่วมมือและเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ ได้เข้าร่วมชมนิทรรศการ การแสดงผลงานทางวิชาการ ที่หน่วยงานต่างๆจัดขึ้น มุ่งแสวงหาความรู้ที่เกี่ยวกับวิชาชีพ ความรู้ทางวิชาการ นำมาพัฒนาตนเอง พัฒนางาน ตัวบ่งชี้ที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลา หมั่นพัฒนาทักษะด้านต่างๆ เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพ ให้บริการไม่เลือกปฏิบัติ ริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรมในการพัฒนางาน ในหน้าที่อยู่เสมอ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน และอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ การบริหารงานวิชาการ สนับสนุนให้บุคลากรได้รับการพัฒนาเข้าร่วมอบรมด้านต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการจัดการเรียนให้กับทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการเรียนการศึกษาต่อ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จัดให้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ให้เป็นที่ยอมรับของประชาชน และผู้เข้ารับบริการทุกกลุ่มเป้าหมาย การบริหารงบประมาณ คำนึงถึงความคุ้มค่า ความโปร่งใส เน้นคุณภาพและประสิทธิภาพของการดำเนินงาน เมื่อได้รับการจัดสรรจะมีการประชุมบุคลากร เพื่อร่วมกันจัดสรรทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ยึดระเบียบการเบิกจ่ายเงินงบประมาณอย่างเคร่งครัด ดำเนินการอย่างคุ้มค่า ในทุกกิจกรรมทุกโครงการ ตรงตามไตรมาสที่กำหนด ส่งผลให้การเบิกจ่ายเงินงบประมาณถูกต้องและรวดเร็ว การบริหารงานบุคลากร มอบหมายงานบุคลากรให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากร ได้รับการพัฒนาตนเอง ให้คำปรึกษาและคำแนะนำต่างๆ โดยเฉพาะในการประชุมเพื่อติดตามความก้าวหน้าของการปฏิบัติงาน มีการประเมินผลการปฏิบัติงานของบุคลากร ตามเกณฑ์การประเมินพนักงานราชการ ตลอดจนการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน แก่บุคลากรทุกตำแหน่งอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม การบริหารงานทั่วไป การบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบายเป้าหมายของสถานศึกษา โดยมีการประสานภาคีเครือข่าย ในการระดมทุนทางการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการของสถานศึกษา เพื่อความรวดเร็วในการบริหารงานและการให้บริการ รางวัลเชิดชูเกียรติที่ได้รับเช่น หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทผู้อำนวยการ กศน.อำเภอดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับกลุ่มจังหวัด กลุ่มสนม สอง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ เอ็นเน็ต ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปลาปาก ผ่านค่าเป้าหมายชั้นสูง ของจังหวัดนครพนม และจังหวัดนครพนมได้อันดับที่สามของประเทศ สาม กศน.ตำบลหนองฮี ได้รับรางวัลดีเด่นในการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียมพลัส ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สี่ สถานศึกษาที่รับการประเมินองค์กรนักศึกษาระดับดีเยี่ยม ของสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ห้า ชนะเลิศการคัดเลือกสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ระดับกลุ่มจังหวัด กลุ่มสนม หก ผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดระดับเงิน จากผลการดำเนินงานดังกล่าวล้วนเป็นสิ่งสะท้อนถึงหลักฐานเชิงประจักษ์ในการปฏิบัติงานและการบริหารสถานศึกษาได้เป็นอย่างดี ผู้ขอรับการประเมินขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักศึกษาและประชาชนสืบต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ